สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านนะครับมาดูอาการของแอร์ carrier นะครับ เครื่องนี้ก็คืออาการตันฝุ่นนะครับลมแทบจะไม่ออกเลยนะครับ คือตันฝุ่นที่ใบพัดลมโพรงลอกนะครับเยอะมากเลยนะครับ เลยทำให้แอร์ไม่เย็นไม่ฉ่ำนะครับ โดยเจ้าของเขาจะย้ายจาก ที่หนึ่งไปติดอีกที่หนึ่งนะครับก็จะได้ถอดทั้ง คอยล์เย็นและคอยล์ร้อนนะครับ มาทำการล้างก่อนติดตั้งที่ใหม่นะครับ นี่นะครับก็ลองทดลองเปิดแอร์ดูนะครับ ปรากฏว่าฝุ่นที่คอยล์เย็นเยอะมากเลยนะครับ และพัดลมโพรงรอกก็เยอะนะครับ เต็มหมดครับตัวนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับขนาด 9,000 BTU นะครับนี่นะครับ กำลังจะ ดำเนินการถอดนะครับ หลังจากถอดมาแล้วครับนี่นะครับฝุ่นเยอะมากเลยนะครับที่พัดลมโพรงกระรอกนะครับและตัวคอยล์เย็นนะครับนี่นะครับ หลังจากถอดอุปกรณ์เสร็จนะครับก็จะทำการล้างนะครับ นี่คือหลังจากล้างเสร็จนะครับก็ทำการติดตั้งนะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับนี่คือตำแหน่ง คอยล์ร้อนนะครับ ก็ทดลองเปิดแอร์อยู่นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 9,000 BTU นะครับตัวนี้คือตำแหน่งคอยล์เย็นนะครับนี่นะครับ หลังจาก ทดลองเปิดแอร์ก็กลับมาเย็นฉ่ำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ